สวัสดีค่ะ ที่นี่คือบริษัท CP RAM จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทานและเบเกอรี่ชั้นนำที่มุ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้บริโภคจนได้รับความไว้วางใจในสินค้าและบริการที่มีคุณภาพด้วย Supply Chain Management Supply Chain Management เป็นกระบวนการการบริหารทุกขั้นตอน โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการสั่งซื้อนำเข้าวัตถุดิบสู่กระบวนการผลิตจนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือลูกค้าให้มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับการสร้างระบบให้เกิดการเคลื่อนไหลของข้อมูลที่เกิดจากกระบวนการทำงานของแต่ละหน่วยงานส่งผ่านข้อมูลไปทั่วทั้งองค์กร การเคลื่อนไหลของข้อมูลยังรวมไปถึงลูกค้าและผู้จัดส่งวัตถุดิบอีกด้วยค่ะ ในกระบวนการผลิตนะคะ CP RAM ให้ความสำคัญตั้งแต่สุขภาวะของตัวพนักงานจนไปถึงมาตรฐานในการปฏิบัติงานที่ถูกสุขลักษณะในทุกพื้นที่ค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็คัดเลือกแต่คุณภาพที่ดีปราศจากสิ่งแปลกปลอมด้วยตัวพนักงานเองและอุปกรณ์ที่มีความทันสมัยค่ะ
กระบวนการของ CP RAM เองซึ่งแน่นอนก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ CPF เองเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ควบคุมสินค้าตามมาตรฐานของเรานะก็มีการมาทำงานร่วมกันในฝ่ายของทาง R&D นะฝ่ายของ QA QC
เมื่อเราทราบถึงทิศทางการเติบโตของบริษัท CP RAM นะครับซึ่งเราเห็นตัวเลขแล้วว่าทุกปี CP RAM มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดซึ่งเราเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์หลักในการให้บริการบรรจุภัณฑ์สติกเกอร์ที่ติดบนฝากล่องข้าวนะครับเราก็เลยเห็นว่าถ้า CP RAM มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเช่นนี้เนี่ยบริษัทเราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะเติบโตลักษณะนั้นเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่เราจะเติบโตในทางปริมาณอย่างเดียวนะครับเราต้องมีเรื่องของคุณภาพที่จะสอดคล้องด้วยมีเรื่องของการบริการที่รวดเร็วที่ตอบสนองลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีด้วยเช่นเดียวกัน
คุณภาพของสินค้าและบริการที่ทาง CP RAM จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้อย่างเป็นเลิศนั้นขึ้นอยู่กับทุกหน่วยภายในองค์กรให้ความร่วมมือในการทำงานและแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดให้กับลูกค้าด้วยเหตุนี้นะคะจึงเกิดแนวความคิดในการบูรณาการทุกๆหน่วยเพื่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพและได้คุณภาพเป็นไปตามความคาดหวังของลูกค้าค่ะและนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากลูกค้าของ CP RAM ค่ะ
ผมยังเชื่อมั่นว่า CP RAM เองเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารที่ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนะครับที่มีมาตรฐานในการผลิตนะควบคุมคุณภาพนะ Food Safety และมาตรฐานส่งออกไปหลายประเทศเพราะฉะนั้นการที่มี Strategic Partner ระดับ CP RAM เองทำให้เราเองมั่นใจว่า CP RAM เองเนี่ยสามารถเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของ 7-Eleven ไปทาง CP RAM เองเนี่ยมีหน่วยงานวิจัยพัฒนาที่จะสามารถผลักดันสินค้าใหม่ๆออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องตลอดจนถึงมีการควบคุมคุณภาพตลอดเส้นทางทำให้ลูกค้าเรามีความมั่นใจในสินค้า
เราคิดว่าการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดีให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยการพัฒนาการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าถึงหรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับรวมถึงการบอกเล่าถึงสิ่งที่ดีๆต่างๆที่เราจะนำเสนอให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนี่คือ 3 ส่วนที่เราคิดว่าจะทำให้เราอยู่ในใจของลูกค้าหรือผู้บริโภคของเราและจะทำให้ทั้ง CP Freshmart และ CP RAM ที่เป็น partner ของเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนไปกับลูกค้าของเรา
โดยในแง่ของ CP RAM เนี่ยเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นในแง่ของเรื่องคุณภาพสินค้า ในแง่ของตัวการบริการ
เจริญโภคภัณฑ์กลุ่มบริษัทใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีธุรกิจหลัก 3 กลุ่มคือ กลุ่มธุรกิจการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มธุรกิจการสื่อสารและบริการมัลติมีเดีย และกลุ่มธุรกิจการตลาดและการจัดจำหน่าย CPALL อยู่ในกลุ่มธุรกิจการตลาดและการจัดจำหน่าย ประกอบธุรกิจหลักคือ ธุรกิจค้าปลีกประเภทร้านอิ่มสะดวก ภายใต้เครื่องหมายการค้า 7-Eleven นับตั้งแต่เปิดร้าน 7-Eleven สา โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ บริษัท MAM Hart จำกัด ดำเนินธุรกิจให้บริการด้านกิจกรรมทางการตลาดและการส่งเสริมการขายต่างๆ ให้กับกลุ่มธุรกิจ CPALL บริษัท GoSoft ประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษาและบริการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับกลุ่มธุรกิจ CPALL บริษัทศึกษาภิวัฒน์จำกัด ดำเนินธุรกิจในการบริหารจัดการด้านการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาและระดับอุดมศึกษาที่มุ่งเน้นผลิตบุคลากรที่เชี่ยวชาญในธุรกิจค้าปลีกและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีกโดยมีโรงเรียนและสถาบันอุดมศึกษาที่เปิดสอนดังนี้ โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์เทคโนธุรกิจ ตั้งอยู่ณถนนติวานนท์ เปิดสอนในระดับปวช สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก บัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ไฟฟ้า และเมคคาทรอนิกส์ ทั้งในระบบการศึกษาปกติและทวิภาคี เพื่อตอบสนองนักเรียนที่อยู่ห่างไกลและสนใจเข้าศึกษากับโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงได้จัดให้มีศูนย์การศึกษาปัญญาภิวัฒน์ขึ้น กระจายครอบคลุมอยู่ทั่ว และคุณลักษณะของบุคลากรที่มีความสุข ที่นี่เราพร้อมให้บริการความสะดวกกับทุกชุมชน และมุ่งสร้างความผูกพันกับลูกค้าด้วยการสรรหาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานแบบ Harmony พร้อมทั้งสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับสังคมและชุมชน นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางธุรกิจ ด้วยการนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Awards TQA มากำหนดเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน และสร้างวัฒนธรรมแบบ TQM โดยยึดมั่นเป็นศาสนาทางธุรกิจ ภายใต้แนวคิดการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อสนองตอบผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกส่วน